านระดับ100 ล้าน ขายเบอร์เกอร์ ใส่จิ้งหรีดลงไป
ใช่ครับ
ในขนมปังด้วย
ใช่ครับเป็นผง
แล้วก็ในเนื้อด้วย โอ้โห ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้ว ผมว่าที่เนี่ยมีอะไรแปลกๆอยู่ ผมเหมือนเห็นเพื่อนผมหลายๆคนอยู่บนกระดานของคุณนะฮะสมมารี่
อาอาใช
บี้เดอะสกา
เบอร์ใหญ่ๆหน่อยก็พี่หนึ่ง ETC พี่โตศักดิ์สิทธิ์บิลกินพีพีชาลัดเฟื่องอารมณ์ก็มาครับรุ่นเก่าๆก็มี
พี่หนึ่ง ETC 1.08 ล้าน sub คือของคุณเหรอ ช็อตนี้นะฮะ ต้องถึงกระซูมนะครับ ยังกับในโฆษณา <laughs> ผมกำลังตามหาร้านเบอร์เกอร์ ลับ ไปเหรอเดี๋ยวนะ อีกนิดนึงต้องยกมือไหว้ เนี่ย Bounce Burger Premium Homemade Burger อะไรมาเนี่ย คือจริงๆนะผมบอกเลยนะว่ามันเป็นเทรนด์จริงๆที่แบบเฮ้ยไปตามหาร้านลับไปตามหาร้านนู้นร้านนี้ นี่คืออีกหนึ่งร้านลับที่ผมกำลังตามหานะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศผมเท่าไหร่ทะลุออกมาเปิ๊บนะ วันนี้เราก็เลยมาตามหาร้านเบอร์เกอร์ถ้าพูดตามตรงนะเนี่ย23 วันที่แล้ว โอ้โหคือแบบน่ากินมากอะ่ะ แล้วก็จริงๆจองยากจองเย็นนะครับ มีเป็นรอบรอบหนึ่งนั่งได้แค่แบบ 5 คน เราจะมา 6 คน เขาก็บอกว่าไม่พอ วันนี้เลยมาบุกตั้งแต่รอบแรกนะครับ ตั้งแต่ร้านเปิดมาถึงแล้ว เรายังรู้สึกว่ามันคือบ้านนะ ไม่ใช่ร้านลับแล้ว สวัสดีครับ จองไว้ครับ รอบแรกเลยครับ
ทำนี้ได้เลยครับ
นี่ฮะกินขนมอยู่ด้วย มาถึงกดเพื่อเรียกนะครับ ปึ๊บมาแล้ว อุ้ยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ
เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่แบบ นี่ร้านเบอร์เกอร์จริงๆอะ
ใช่ครับ
คุณอาร์ตก็คือเป็นเจ้าของ
บ้านนี้เองครับ
บ้านเห็นไหมเขาไม่ใช้คำว่าร้านนะ คือเจ้าของบ้าน ผมเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
<chuckles>
แล้วก็เป็นคนทำเองแน่นอน เพราะว่านี่โลโก้อยู่บนเสื้อเชฟเป็นเสื้อเชฟเอาว่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนนะ
ใช่ครับ อา
เพราะว่านี่ผมเอาจริงผมมา
ได้เลยครับ
late ละเลยเวลาแล้วด้วย
อ๋อได้เลย
คือจริงๆแบ่งเป็นรอบใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวมีรอบต่อไปอีกเดี๋ยวผมขอเข้าไปนั่งข้างในนะ
ใช่ครับ
เป็นร้านเบอร์เกอร์บ้านๆที่ทำเมนูโคตรสวยครับ <laughs> คือแบบโอ้โหพรีเมียมและ high-end มากนะฮะ โอ้จริงจริงจริงคุณทำเมนูลงทุนมากนะฮะ อันนี้ถ่ายเองเหรอ
ถ่ายเองหมดเลยครับ
ฮะ
ก็ถ่ายกับเพื่อนนี่แหละครับช่วยกันครับ
โอ้
จัดไฟจัดแสงแต่ว่าก็คือเนี่ยครับโต๊ะที่กำลังนั่งทานอยู่นะครับบนโต๊ะนี้แหละ
อย่าบอกนะว่าวาง art เรียง art เองด้วย
ใช่ครับ
ไอ้จริงเนี่ย
จริงครับ
โหดว่าคือจริงๆเนี่ยเมนูก็จะมีเมนูให้เลือกนะ Signature Barbecue Bounce Burger ตัวนี้ชื่อร้าน
ครับ ใช่
อ่ะงั้นผมสั่งตามนี้เลยแล้วกันผมอยากลอง Bounce Burger นี่ผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนต้องสั่งนะ
เกือบนะครับเกือบเพราะว่าที่จริงแบบวัตถุดิบหลักของร้านเราครับคือผงโปรตีนจากจิ้งหรีดขาวครับตัวเนี้ยเราเอามาผสมในตัวขนมปังเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเนี่ยครับ
ครับ ใส่จิ้งหรีดลงไป
ใช่ครับ
ในขนมปังด้วย
ใช่ครับเป็นผง
แล้วก็ในเนื้อด้วย
ถ้าเป็นเมนู Bounce ก็จะมีในเนื้อด้วยเลยครับเป็นแบบเนื้อจิ้งหรีดขาว
โอ้ อ่ะมาหนึ่งขอหนึ่งนะครับอ่ะเป็นเนื้อนะเอาตัวนี้มีเฉพาะเนื้อ
เฉพาะเนื้อใช่ครับ
นี้แต่บางเมนูสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็มีหมูให้ด้วยนะครับมีไก่ด้วยพอเจอคำว่า signature ไปก็
<chuckles>
ต้องโดนครับ signature อ่ะ signature มาหนึ่งนะฮะ
ครับผม โอเคครับมีคำว่า Signature อีกแล้วด้านบน
ไทย signature
<laughs>
อ่ะผมเอาสองอ่ะอีกสองนี้แล้วกันศรีราชากับกะเพรา
ได้เลยครับ
อ่ะไทยไทยมาสมมุติผมอยากจะปิดรอบก็ได้อยู่แล้ว
อาใช่ ได้ครับใช่5คนก็ได้ครับรอบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเกิดเยอะกว่านั้น8คนถึง10คนเนี้ยเราให้2รอบเลยครับ3ชั่วโมงใช่
5คน จริงเหรอเอาได้3ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ
โอ้
ยาวๆ
คือเอาจริงๆนะตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้วผมว่ามันที่เนี่ยมีอะไรแปลกๆอยู่เพราะว่าผมเดินเข้ามาปุ๊บ และผมเหมือนเห็นเพื่อนผมหลายๆคนอยู่บนกระดานของคุณนะฮะเขามาทำอะไรกัน
อาคนรู้จัก ข้างบนเป็นสตูดิโอครับแบบอัดเพลงอัดเสียงครับชื่อ Mad Puppet Studio ครับ
Mad Puppet ผมว่าผมเคยเห็นนะ
ก็มีแบบมีช่องอยู่ในยูทูบอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันคุ้นมากอะและตาโลโก้เนี่ยคุ้นมากเลย MAD เนี่ยนี่ไง search ปุ๊บขึ้นปั๊บ 1.08 ล้าน sub คือของคุณเหรอ
เป็นของพี่ชายครับอันนี้
เอาจริงเหรอก็คือของพี่ชายที่อยู่ที่เนี่ย
ใช่ครับ
ผมรู้แล้วเวลาที่เราแบบฟังเพลงอะใน YouTube แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆที่แบบเป็นพวกเพลง cover อะก็เนี่ย Mad Puppet ทั้งนั้นเลยและอย่าบอกนะว่าสตูดิโออยู่ข้างบน
ใช่ครับอัดพวกเสียงข้างบนหมดเลยครับ
และคือเขาเหล่านี้เนี่ยก็คือมาที่นี่กันหมดแล้วเหรอ
มาที่นี่หมดแล้วใช่ครับบางวันก็แบบเดินลงมาก็เจออ้าวใครเอ่ย
มีใครบ้างมีใครบ้าง
โอ้โฮเยอะมากครับแบบ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
คือถ้าเกิดว่าที่แบบจำได้ครับมีครั้งอาใช
นี่ส้มมาลี
่
บี้เดอะสกาเนี่ยมาอยู่นี่กันเต็มไปหมดอะ
เบอร์ใหญ่ๆหน่อยก็พี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง ETC
ETC พี่โตศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยครับ
โต
บิวกิ้นพีพีอย่างเงี้ยครับก็มาชาลัดเฟื่องอารมณ์ก็มาครับรุ่นเก่าๆก็มีครับ
โอ้โหเอาจริงนี่ big name หมดเลยเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนไปกินเบอร์เกอร์ขอบุกไปดูหน่อยได้ไหม
อา ได้ครับได้เลย
Mad Puppet Studio ระดับล้าน sub
ได้เลยครับ
ปา บุกซอกแซกไปเรื่อยนะรายการเรา
ก็จะมี2ห้องครับห้องด้านนู้นเนี่ยจะเป็นสตูดิโอที่อัดเพลงอัดเสียงเลยครับแล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับห้องควบคุม
ครับ อ๋อห้อง control อยู่นี่
ใช่ห้อง control อยู่ตรงนี้ครับ
โหนี่ก็คือจริงๆนี่ก็คือเป็นบ้านแล้วก็เป็นสตูดิโอด้วยและตอนนี้ก็เป็นร้านเบอร์เกอร์ด้วย
บ้านเลย ใช่ ใช่ครับ <chuckles> เป็นทุกอย่าง
สุดยอดอ่ะเอาง่ายๆที่บ้านคุณแพงอ่ะอยู่ปรีดีเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องใช้ให้คุ้มอ่ะ
ประมาณอย่างงั้น
ผมไม่ได้อย่างนี้นะพอเราขึ้นมาเห็นปุ๊บเห็นพื้นที่การใช้งานและเพิ่งเห็นเนี่ยว่าบ้านไปสุดนู่นเลย
ใช่ครับตรงนั้นเป็นบ้านของอาม่าครับบ้านหลังเนี้ยครับ
ไม่อยากตีมูลค่าเลย
อยู่มานานแล้วครับตรงนี้แบบหลายหลายสิบปีเหมือนกันครับ
100 ล้านนะไม่อยู่บ้านหลังนี้ทะลุถูกไหมฮะ
ไม่รู้ครับอันนี้
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ตอนสร้างคือผมไม่เกี่ยวเรื่องเงิน
บ้าน ระดับ100 ล้านขายเบอร์เกอร์ ใจรักจริงเอาไปดูสตู
<laughs> อืม
นี่
ก็อันเนี้ยครับจะเป็นที่พี่ชายจะนั่งทำงานอะไรต่างๆครับ
เขาไม่ได้เปิดอะไรค้างทิ้งไว้ใช่ไหมฮะพี่ชายขอโทษด้วยนะพี่ชายชื่ออะไร
ชื่อโอ๊ตครับ
ขอโทษพี่โอ๊ตด้วยนะครับถ้าเกิดคุณ
<laughs>
เดินเข้ามาแล้วก็พี่ชายเปิดอะไรทิ้งไว้ขอโทษด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเซ็นเซอร์ให้แล้วกันเอาเป็นว่าเรารู้กัน2คนนะพี่อาร์ต
อา <laughs> อันนี้คืออันเนี้ยเป็นแบบว่าที่เห็นว่าเป็นเหมือนยาสีฟันเนี่ยเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของที่บ้านครับคือเปิดร้านพวกแบบขายสุขภาพปากในช่องปากครับชื่อ Dracula ครับแล้วก็พี่ชายก็
เอาเดคูล่าที่อยู่ในห้างอ่ะ
ใช่ครับ
ลูกผมก็ใช้
เอาละฮะ <laughs> อันนี้แหละครับพี่ชายก็เป็นคนทำ
ใช่
marketing ให้ด้วยครับเป็นของที่บ้าน
แล้วก็เป็นธุรกิจของที่บ้านเอง
ใช่ครับคุณพ่อเป็นเจ้าของครับ
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วอยู่ดีเข้าช่วง tie-in นะครับจริงๆซื้อโฆษณาแทรกในช่องผมได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตอนนี้เลยนะฮะไอ้ตะเอาแพ็กเกจมาเอาแพ็กเกจมา
<chuckles> อ๋อ <laughs> ขึ้นลิงก์สั่งของเลย <laughs>
จากจะมากินเบอร์เกอร์เขาตอนนี้มาขายโฆษณา
<laughs>
เอ้ยแต่จริงๆใช้ดีใช้ดีอยู่
ขอบคุณครับ
เซ็นทรัลเอมบาซี
มีด้วยครับใช่ครับ
เป๊ะเป๊ะนะเขาจะมี kiosk อยู่
ใช่ครับ
นั่นแหละซื้อที่นั่นอ๋อคือธุรกิจของที่บ้านส่วนพี่ชายทำเป็นสตูดิโอแมสพับเพจ
ใช่ครับ
โอ้นะก็ตอนนี้ก็มาเต็มที่กับเบอร์เกอร์
อาใช่
ตรงที่เขาร้องตรงไหนครับที่เวลาอัดกัน
ที่ร้องก็คือมันก็จะถูกปรับเปลี่ยนได้ครับทั้งหมดเลย
อยู่มุมนี้มุมนี้ยืนนั่งอะไรอย่างนี้ไปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับถ้าอัดเสียงร้องอืม
นี่ไงมีกล้องแล้วแบบมีตู้เก็บกล้องโดยเฉพาะเก็บเลนส์โดยเฉพาะรู้ละบ้านนี้เข้ามาสายนี้
<chuckles>
อย่าง product แดคูล่าก็ถ่ายกันเอง
ใช่ครับ
นี่ไงเห็นไหมไม่ธรรมดา <laughs> โอเคครับขอบคุณครับเฮ้ยแต่เจ๋งอะ
โอเคครับผม
ผมนั่งรออยู่สักพักหนึ่งผมก็แบบเอ๊ะมันเป็น feel แบบบ้านๆนะ
ครับใช่ครับ
อย่าเรียกว่า feel บ้านๆ feel บ้านจริงๆดีกว่าคุณอาร์ต
ก็เราก็อยากให้ทุกคนเข้ามาแบบรู้สึกเป็นบ้านเหมือนกันครับใช่ครับ
นะ ใช่ไหม ไอเบอร์เกอร์จิ้งหรีดเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ที่จริงเราอ่ะจะมี2แบบครับผงโปรตีนจิ้งหรีดกับที่เป็นแบบเนื้อจิ้งหรีดเลยเอามาใช้2ส่วน
ครับ
ในตัวผงนะครับเราเอามาใส่กับขนมปังของทางร้านครับจะเป็นสูตรเฉพาะก็เหมือนกับเราใส่พวกเวย์โปรตีนหรืออะไรนะครับ add เข้าไปแต่ว่าอันเนี้ยเป็นโปรตีนจากจิ้งหรีดขาวครับที่ใส่เข้าไป ตัวที่เป็น signature ของร้านเลยฮะชื่อว่า
ครับ
Bounce Burger ตามชื่อร้านเลยครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นเนื้อวัวผสมกับเนื้อจิ้งหรีดขาวบดนะครับ ปั้นขึ้นมาเป็น patty ซึ่งมันก็จะให้แบบกลิ่นให้มิติของรสชาติเนื้อเนี่ยที่มากกว่าเดิม มีความนัว แล้วก็มีอโรมาที่แบบหอมขึ้นมาครับ
โคตรน่ากิน
ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ที่กำลังทาอยู่ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เรียกว่าเป็น original ของร้านเลยก็ได้ฮะชื่อว่า
อืม
Signature Barbecue ครับ ใช้เวลาเคี่ยวครับประมาณ 8 ชั่วโมง ให้แบบมีความเข้มข้นถึงรสถึงเครื่องเทศของตัวบาร์บีคิวครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นกะเพราเบอร์เกอร์ครับเป็นตัวเมนูใหม่ของร้านเราเลยฮะเพิ่งออกเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ ผมเห็นแปะอยู่หน้าร้านเลยกะเพราเบอร์เกอร์
ใช่ครับ เราคิดว่าน่าจะยังไม่เคยมีใครทำนะครับ เอากะเพรามาใส่ในเบอร์เกอร์
มาแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้สั่งมา4อย่างคัดเน้นๆเลยนะครับผมควรเริ่มจากไหนดี
เริ่มจากตัวรสชาติอ่อนที่สุดก่อนละกันครับ
ครับ
ก็คือตัวศรีราชาเบอร์เกอร์ตัวนี้ครับ
ศรีราชานี่อ่อนแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ศรีราชาเนี่ยจะเป็นไก่นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมระหว่างที่ผมกินไปนะครับเชฟก็อธิบายไปนะครับว่าเป็นอะไร <laughs> ความพิเศษของเมนูนี้คือยังไงนะครับ
<laughs> ครับผม ก็ตัวนี้นะครับศรีราชาเบอร์เกอร์ครับ ความพิเศษก็คือจะเป็นเบอร์เกอร์ไก่ที่ไม่ทอดแต่ย่างนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะทำการแล่บดหมักแล้วก็ปั้นเป็น patty เนี่ยทำเองทุกขั้นตอนฮะ และที่สำคัญส่วนที่เป็นไขมันตรงนี้ครับ เราคัดมาเฉพาะส่วนหนังไก่ที่เราขูดเอามันใต้หนังออกทั้งหมด มันก็ทำให้เนื้อเนี่ยมีความเด้งความนุ่ม เพราะว่าตัวหนังไก่ครับมีคอลลาเจนที่สูง แล้วก็ไม่รู้สึกมันครับ ด้านบนนะครับจะราดด้วยซอส honey ศรีราชาครับ แล้วก็เป็นกระเทียมเจียวหอมเจียวครับที่ให้ความเข้ากับศรีราชา และสุดท้ายครับตัดรสชาติด้วยพริกคาราเปโยดองครับผมมีความเปรี้ยวในตัวฮะ
ผมชอบขนมปังเขามากอ่ะขนมปังมันจะแบบมี crust มีความกรอบเคี้ยวไปมันกรอบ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 ดีอ่ะเออดีดีดี คือตรงหนังไก่เราทำยังไงนะเทม
คือเหมือนกับเราขูดเอามันที่อยู่ข้างใต้หนังครับออกหมดเลยฮะมันก็จะเหลือเป็นแค่แบบแผ่นหนังบางๆแล้วทีนี้เราก็เอามาเรียงเป็นเส้น
ครับ ครับ
บดรวมกับส่วนอื่นๆที่แบบแล่มาแล้วก็มันจะเหมือนกับเนื้อไก่บดแต่ว่าเราทำแบบก็คือคัดทุกส่วนมาก่อนบดหมดเลยครับ
อ๋อ โอ้โหเพิ่งทำเองตรงนี้
ใช่ฮะ
ครับไปไหนต่อดีครับ
โอเคตัวต่อไปครับแนะนำเป็นตัว Signature Barbecue ครับตัวตรงกลางใช่เลยฮะ
นี่ นี่บาร์บีคิวครับมา
ก็ตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นเนื้อวัว2สายพันธุ์3สัญชาติครับมา
ฮะ
smash ก็คือไทยญี่ปุ่นฝรั่งเศสฮะอยู่ในชิ้นชิ้นนี้ครับมา smash บนเตา
คือ ไม่ได้หนึ่งตัวผสมนะคือเอาวัว3ตัวแล้วนะ
เป็น3สัญชาติแต่ว่า2สายพันธุ์ฮะ
ฮะ แต่คือเนื้อวัวจาก3ที่อ่ะ
จาก3ที่ใช่ครับแบบมีกลิ่นของทั้ง3ที่มารวมกันฮะ
มา
ก็จะ smash ครับบนเตาฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะราดด้วยซอส spicy barbecue ครับซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกัน เราจะเคี่ยวประมาณ 8 ชั่วโมงครับให้มีความเข้มข้นเข้ากับกลิ่นของเนื้อนะครับและด้านบนสุดครับท็อปปิ้งด้วยหัวหอมเทมปุระสุดท้ายราดด้วย lime syrup ครับให้ความสดชื่นตัดกับความเข้มข้นของตัวบาร์บีคิวครับผมกับ signature บาร์บีคิวครับ
โอ้เป็นแบบ smash burger ด้วยนะก็คือเบอร์เกอร์จะมีทั้ง smash และไม่ smash ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เบอร์เกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารที่ต้องกินด้วยมือ
อ่ะใช่ฮะ
ถูกไหมคือจะเอาแบบช้อนส้อมแต่แบบไม่ได้นะเอาจริงไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วแบบยิ่งโอ้โห พอเห็นภาพมาปุ๊บกำลังจะบอกเลยยิ่งหนาปุ๊บมันจะยิ่งแบบมีความยากในการกินผมไปตัวนี้ต่อหรือตัวนี้ดีฮะ
ตัวทางซ้ายมือเลยครับ
นี่นะครับนี่แหละ
ตัวนี้เป็นตามชื่อร้านของเราเลยครับชื่อ Bounce Burger ครับก็คือความพิเศษเนี่ย patty ฮะจะเป็นเนื้อวัวผสมกับเนื้อจิ้งหรีดขาวบดครับซึ่งเราเนี่ยคัดมาเฉพาะส่วนท้องของมันนะฮะ
เฉพาะส่วนท้อง
เฉพาะส่วนท้องจิ้งหรีดครับ
เดี๋ยวนะจิ้งหรีดตัวหนึ่งมันตัวเท่าไหร่อะตัวเท่าไหนอะ
ประมาณเซน2เซนฮะ
แล้วท้องมันจะเหลือแค่ไหนอะ
<laughs> ก็นั่นแหละครับเราคัดมาเฉพาะส่วนนั้นเลยครับมัน
ส่วนท้องของจิ้งหรีด
ใช่ครับมันจะแบบมีความนัวความอูมามิมากแล้วก็อโรมาแบบกลิ่นหอมๆเลยครับอันนี้
ครับ โอ้โหอย่างนี้ผมเรียกอย่างนี้ได้ไหมเบอร์เกอร์จิ้งหรีดโทโร่
<laughs>
โทโร่คือแบบส่วนท้องไง
ได้ไหมได้แหละ
จิ้งหรีดโทโร่จิ้งหรีดจะไปอยู่ตรงไหนครับอันนี้ผมเริ่มสงสัยแล้ว
<laughs> อยู่ในตัว patty เลยครับกับตัวเนื้อวัวนะครับเราผสมเข้าไปฮะ
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ที่ผสมเนื้อวัวกับเนื้อจิ้งหรีด
ใช่ฮะ
อยู่ใน patty หรือว่าชิ้นเนื้อเนี่ย
ใช่ครับและด้านบนก็จะเป็นซอส honey mustard ครับแล้วก็ชั้นสุดท้ายครับเป็นสับปะรดเทมปุระครับก็จะมาช่วยแบบให้ความหวานความแอบเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ความกรุบกรอบครับผม
ล้นดีใช่กินไปปุ๊บมันมีสับปะรดมีผักดองอะไรบางอย่างเป็นรสชาติแปลกใหม่ดีครับอยากกินเฉพาะตัวเนื้อจัง แต่จริงๆจิ้งหรีดน่าใส่ไม่เยอะเนาะ
ประมาณ 10% นะครับตรงนี้
10%
ใช่ครับ
คือแต่ละเบอร์เกอร์ซอสก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ส่วนประกอบก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือแบบ น่ากินมากนะเอาจริงๆคุณอาร์ตนี่คือแบบดูดิ
เป็นเมนูใหม่ของร้านเราเลยครับเพิ่งออกเมื่อเดือนที่แล้วฮะกะเพราเบอร์เกอร์อันนี้
นี่ไงแปะอยู่หน้าบ้านแล้วกันนะฮะอย่าเรียกว่าหน้าร้าน
<laughs> ก็อันนี้นะครับซอสด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบเราจะทำเองแล้วก็จะใช้เป็นใบกะเพราแดงครับมา reduce ให้มันมีความเข้มข้นฮะเหมือนกับเรากินข้าวผัดกะเพราอยู่เลยครับด้านบนเนี่ยท็อปปิ้งด้วยไข่เป็ดดาวครับแล้วก็ชั้นบนสุดสุดท้ายครับเป็นใบกะเพราแดงเทมปุระครับก็จะมีความกรอบแล้วก็กลิ่นกะเพราในอีกรูปแบบหนึ่งครับทำให้มันแบบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
นี่ นี่แล้วก็ช็อตนี้นะฮะต้องถึงกับซูมนะครับเพราะว่าดูดีๆ ยังไงในโฆษณา <laughs> โอ้ชอบชอบชอบคือเอาจริงๆผมว่าเจ๋งนะคือแบบมีแบบช็อตอย่างเงี้ยโอ้ดูดิหามุมเข้าก่อนหามุมเข้าก่อนผมว่าผมต้องเข้ามุมนี้แหละ อันนี้เป็นภาพที่เลอะแน่นอนนะครับ แต่เราเด็ดจริงคือโหมันเข้มข้นแบบปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะเด็ดเด็ดผมชอบผมชอบผมชอบคือจริงๆตอนแรกผมก็แบบนึกอยู่ว่ากะเพราจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่รสชาติคือแบบซอสคือเข้มข้นมากของอาม่าที่แบบ inspire มาจากอาม่า
คล้ายๆ <chuckles> inspire มาใช่ครับ
โหเจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็ตัวไข่เป็ดไข่ดาวเนี่ยดีมากครับเอาเน้นเน้นเนื้อเนื้อเนี่ยนะ นี่ตัวซอสเขาอยู่นี่
เข้มข้นจัดจ้าน <chuckles>
กะเพราต้องลองจัดจ้านอย่างชิ้นนี้เท่าไหร่นะครับกะเพรา
ชิ้นนี้ถ้าเป็นเนื้อวัวอย่างเงี้ยครับอยู่ที่290บาท
แต่ได้เนื้อชิ้นใหญ่นะกี่กรัมนะครับ
ชิ้นละ140กรัมครับ
140 กรัมใหญ่ๆเมนูปิดท้ายครับนี่เราเป็นเหยื่อการตลาดอยู่แล้วครับเขาก็จะมีตรงนี้นะ One Bite Burger เนี่ยระหว่างที่เรานั่งดูอยู่เขาจะมีไอ้เนี่ยแยงตาตลอดนะครับว่า
อ่า
มันคืออะไรก็เลยต้องสั่งนะครับ
<laughs> ต้องมอง
เหยื่อการตลาดสั่งตามเมนูทุกอย่างเลยตั้งแต่หน้าบ้านและกะเพราโดนไปแล้วนี่ One Bite Burger อันนี้คืออะไรฮะ One Bite Burger
เป็นเบอร์เกอร์ในรูปแบบคำเดียวครับที่เราเห็นว่า pain point ของเบอร์เกอร์คือการกินยากแล้วมันเลอะเราก็เลยปรับมาให้แบบกินได้คำเดียวหมดเลยเป็น
ครับ
finger food ง่ายๆครับ เป็นแบบสไตล์ซูชิเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยแต่ใช้คำว่าซูชิก็อาจจะเป็นการดูถูกคำว่าซูชิไปไหม
อ๋อ
เราเลยแบบ one bite burger ดีกว่า
โอเค นี่เป็นแบบนี้สำหรับสุภาพสตรีนะครับหรือว่าใครที่อยากพาหญิงมาเดทแถวนี้นะก็ <laughs> และกลัวว่าแบบเขาจะดูแบบไม่เรียบร้อยหรือว่าแบบจะเอามีดเอาส้อมมากินเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่อีก
<chuckles> ก็แปลกๆนะ <chuckles>
อ่ะนี่ก็ตอบโจทย์นี่อ่ะนี่ ขนมปังก็เป็นขนมปังตัวเดียวกัน
ใช่ครับแค่เปลี่ยนรูปทรงเฉยๆฮะอันนี้ก็จะแบบรสชาติเหมือนกับตัวเมนู
ใช่ไหม
Signature Barbecue ครับแต่ว่าส่วนที่แตกต่างเนี่ยคือท็อปปิ้งด้านบนครับในตัวเบอร์เกอร์จะเป็นหัวหอมเทมปุระ
ครับ
แต่ในเนี้ยเราใช้เป็นไข่ปลาอิคุระเข้าไปครับ
นี่แหละก็จริงๆต้องบอกว่าเมนูที่นี่เขาหลากหลายมากนะซึ่งคุณอาร์ตก็เป็นคนคิดเองหมดเลย
ครับ
โอ้
<chuckles>
สุดยอดสุดยอดแล้วก็เป็นคนทำเองด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกมือนะฮะ เป็นลูกเศรษฐีดีจริงๆครับ
อ๋อ <laughs> ต้องทำเองหมดเลย
เอาจริงๆนะไม่ต้องเหนื่อยก็ได้นะผมพูดตามตรงนะแต่คือยอมรับเลยคือแบบขยันน่ะขยันมากคือแบบ passion คือชอบใช่ไหมเบอร์เกอร์
<chuckles> ขอบคุณครับ ถ้าพูดถึงตั้งแต่แรกนะครับไม่ได้แบบว่าชอบขนาดนั้นทั้งเรื่องของจิ้งหรีดทั้งเรื่องของเบอร์เกอร์ด้วยแต่ว่าเหมือนกับว่าเราทำอ่ะมันได้แบบความสุขในการทำที่เราอยากจะให้เกษตรกรเขาได้รายได้พอจิ้งหรีดมันแบบไปได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อคือจริงๆธุรกิจหลักของคุณอาร์ตเองเป็นตัวจิ้งหรีด
ใช่ครับเป็นแบบผงโปรตีนจิ้งหรีดแล้วคนไทยมันเลี้ยงอยู่เยอะครับเราเลยอยากทำตรงนี้ฮะ
นี่ไง โอ้โหเรื่องราวเขาเยอะมากจริงนะเดี๋ยวผมนั่งคุยกับเขาต่อ สำหรับใครที่สนใจเรื่องเบอร์เกอร์หรือสนใจ product เกี่ยวกับจิ้งหรีดนะครับก็จริงๆติดต่อมาที่นี่แหละก็มาที่
อ่า
Bounce Burger นะครับหรือแวะเข้ามาก็ต้องจองล่วงหน้านะอย่างที่ผมบอกว่าบางช่วงเนี่ยจองยากนะผมแนะนำว่าต้องจองล่วงหน้าแล้วก็ถ้าอยากจะปิดรอบหรืออะไรก็ตามก็เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ให้นะอยู่ในนี้นะในฝากไว้ให้นะในคอมเมนต์เข้าไปดูแล้วกันนะครับมากันได้ปรีดี26นะครับก็จะมาเจอคุณอาร์ตอยู่ตรงนี้นะฮะมาเจอสตูดิโอแกลเลอรี่นะครับแต่ข้างบนไม่ได้เปิดให้เช่าเป็นสตูดิโอเป็น
อ่าได้เลยครับผม
private studio ไม่ได้ให้เช่า
ใช่เป็น private ใช่ครับ ไม่ได้ให้เช่าครับ
โอเคครับมากินเบอร์เกอร์ได้ขอบคุณมากครับคุณอาร์ตครับครับอร่อยอร่อยอร่อยครับ
ขอบคุณมากครับพี่แอนนี่ครับ
ดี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 เดี๋ยวครั้งหน้าชวนแก๊งเพื่อนมานี่เลย8คน10คนก็นั่งได้3ชั่วโมง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคราฟต์เบียร์ด้วยครับ <laughs>
อันแน่โอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับ มีอะไรมาส่งมาฮะ พัสดุมาส่งตารับแทนไปก่อนบ้านเพื่อนเรามาบ้านเพื่อนเรารับ
<laughs>
แทนเพื่อนเรา
ฝากรับด้วยนะครับ
<laughs> ขาดเบียร์นะ
<laughs> เพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเลยครับ
เฮ้ย <laughs> จริง
<laughs> จริงฮะ
คือมีขายเหมือนกัน
กำลังจะทำขายนะครับเพิ่งมาส่งนะครับล็อตแรกเลยฮะเป็นคราฟต์เบียร์
ครับ นะมัน อาจจะต้องแบบมีนิดนึงนะแบบบางทีคนนั่งกินเพื่อนเย็นๆ